สาวไปมาสาวไป โอ้ 4,500สุดยอด มาเลยครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะฮะ ใครที่อยากจะร่วมทำบุญอยากจะร่วมบริจาค
ครับ
ไปช่วยพี่ๆน้องๆที่อยู่ศรีสะเกษนะครับไปช่วยผู้ประสบภัยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผม
ช่วยผู้ประสบภัยนะครับ
ผู้ประสบภัยแล้วก็ผู้อพยพ
ผู้อพยพผู้ประสบภัยและเป็นกำลังใจให้กับพี่ทหาร
ครับผม
ใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่ทหารครับฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์
ครับผม
และฝากกดหัวใจครับใครที่ไม่เขาเรียกว่าไม่สะดวกที่จะ โอนเงิน
ครับ
ก็เอาสิ่งของมาไม่ว่าจะเป็น อาหารแห้ง
ครับอาหารแห้ง
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า
เสื้อผ้า
น้ำดื่มของใช้
ครับ
จำเป็นเกี่ยวกับ
ใช่
ชีวิตประจำวันของคนนี่แหละ
ใช่ครับจากที่พวกผมซอยตัน
นะครับ
ไปลงพื้นที่มา ของที่จำเป็นก็คือมีแพมเพิร์ส แล้วก็ ผ้าอนามัย
ผ้าอนามัยใช้เอาไปใช้อะไรครับ
ผู้หญิงไงครับ
อ๋อ
ติดก่อน ใช่ ครับผมก็อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่ครับผม เจ้าก็เปิดเสียงแห้งเลย
เอาว่าอยู่
ครับก็สามารถเอาของมาสมทบกับพวกเราได้ที่เจิดช็อปนะครับผมที่ขอนแก่นนะครับหรือว่าใครไม่สะดวก อยู่ขอนแก่นไม่สะดวกเอาของมาก็สามารถร่วมทำบุญกับพวกเราได้ที่เลขบัญชีตามหน้าไลฟ์ได้เลยนะครับผม
กันว่าไทยบ่สะดวกว่าเล่าเดี๋ยวนั้นเนาะ
ครับ <laughs> ตอนนี้มันผสมกันมั่วซั่วแล้ว ตอนนี้เราอัปเดตได้ยังพี่ ครับ ตอนนี้ประมาณ 500,000เนี่ย
ครับอันนี้มันรวนยังรวนไหมนี่ แม่งแป๊บเดียว8 ล้านแล้วติ
โอ้ยปตนวัด ไอโทรศัพท์ด่วน
ยังไม่ได้ใช่ไหม
ยัง
ยังไม่ได้โอเคมาช้าๆสักหนึ่งผลงานเพลงย้อนรอย
ครับ